สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้ก็มีพระเครื่องพระบ้านๆนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้นะคะ หรือว่าโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็ส่งฟรีให้ทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ แปดสิบห้า นะคะ วันนี้ก็ได้พระบ้านมาหนึ่งชุดนะคะ มีพระสมเด็จนะคะ มีสมเด็จ แบบนี้นะคะ และก็มีสมเด็จหลวงปู่ศิลานะคะ แล้วก็ได้เป็นสิงห์ แบบนี้นะคะ แล้วก็มีพระเหรียญนะ พระเหรียญรุ่นเมตตานะคะ หลวงปู่ศิลา นะคะ แล้วก็ เป็นหลวงปู่ทวด หลวงพ่อเงิน นี่ อันนี้ครูบาบุญชุ่ม แล้วก็เป็น อันนี้เป็นแหวนนะคะ แหวนหลวงพ่อเพชร นี่ อันนี้น่าจะเป็นพญาครุฑนะคะ ชูแบบนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยดีกว่า รายการที่หนึ่งเราเริ่มกันที่พระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จองค์นี้นะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวน้องส่งให้ดูเนื้อกันใกล้ๆนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ องค์นี้รายการที่หนึ่ง สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ด้านหลังนะคะ รายการที่หนึ่งนะ ต่อไปเป็นรายการที่สองนะคะ เป็นสมเด็จเกศชโยแบบนี้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ เดี๋ยวน้องจะส่องให้ดูเนื้อกันนะคะ น้องจะส่องให้ดูเนื้อกันใกล้ๆเลยนะคะ องค์นี้เป็นองค์ที่สองนะคะเป็นเกศชโยนะคะ เนื้อแบบนี้นะคะ เนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ขึ้นคาบขาวมาแบบนี้นะคะ ขึ้นคาบขาวมาแบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สองนะคะ องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ รายการที่สองนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สามนะคะ รายการที่สามนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวน้องส่องให้ดูด้านหลังนะคะ องค์นี้แตกลายงาสวยนะคะพี่ องค์นี้แตกลายงาสวยแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่สามนะคะ องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ รายการที่สามองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ดูเนื้อมวลสารนะคะ ดูเนื้อมวลสารที่ขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามนะคะ องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ วันนี้น้องเปิดราคาที่ สองร้อยห้าสิบ บาททุกรายการเลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่เป็นองค์นี้เลยนะคะ ใส่กรอบสีเงินมาแบบนี้นะคะ น้องส่องให้ดูผิวกันนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่นะคะ ถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนนะคะ จดเบอร์จดหมายเลขไว้นะคะ แล้วก็โทรมาสั่งได้เลย ขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ แอดไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่นะคะ องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้าเป็นองค์นี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้านะ องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ ดูรอยแตกรายงานนะคะพี่ ดูรอยแตกรายงานนะคะ เห็นได้ชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้านะคะ สองร้อยห้าสิบทุกรายการเลยนะคะ น้องส่งฟรีให้ทุกรายการเลยนะคะ แล้วก็มีเก็บเงินปลายทางนะคะ องค์นี้รายการที่ห้านะคะ ต่อไปเป็นรายการที่หกนะคะ องค์นี้จะออกสีผิวดำๆเขียวๆนะคะ ด้านหลังเหมือนรอยไม้แบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นรอยแบบนี้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หกนะคะ อันนี้เป็นด้านหน้านะคะ ด้านหน้าจะออกเขียวๆแบบนี้นะคะพี่ ด้านหน้าจะออกสีเขียวๆแบบนี้นะคะ รายการที่หกนะคะ องค์ละสองร้อยห้าสิบบาท ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ เดี๋ยวน้องส่องให้ดูเนื้อมวลสารกันใกล้ๆชัดๆเลยนะคะ น้องส่องให้ดูเนื้อมวลสารใกล้ๆชัดๆกันเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เจ็ดนะ แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ รายการที่เจ็ด ต่อไปเป็นรายการที่แปดนะคะ เป็นรายการที่แปดนะคะ เดี๋ยวน้องส่องให้ดูเนื้อผิวกันนะคะ น้องส่องให้ดูเนื้อผิวกันนะคะ องค์นี้มีรอยลงรักปิดทองมานะคะ มีคราบทองติดไว้แบบนี้นะคะ มีคราบทองติดไว้ที่องค์พระแบบนี้นะคะ องค์พระเป็นเนื้อออกสีขาวๆนะคะพี่ เนื้อ เนื้อสีขาวๆแบบนี้นะคะพี่ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่แปดนะคะ องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปรายการที่เก้า องค์นี้เป็นรายการที่เก้านะคะ ด้านหลังเป็นรอยตัดแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเหมือนเป็นรอยตัดแบบนี้เลยนะคะ องค์ที่เก้า องค์ที่สิบนะคะ เป็นองค์ที่สิบนะคะ องค์นี้ องค์นี้เหมือนจะเกศคดเกศเอียงนะคะพี่ องค์นี้เหมือนเกศเขาจะเอียงนะคะเนี่ย แบบนี้เลยนะคะ เป็นพระสมเด็จเกศเอียงแบบนี้นะคะ แตกลายงาได้ชัดเลยนะพี่ รอยแตกลายงาชัดเจนสวยงามแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบนะคะ ต่อไปองค์นี้รายการที่สิบเอ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ เนื้อจะออกสีดำๆแบบนี้นะคะ เนื้อองค์สมเด็จองค์นี้นะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ ค่อยๆส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ น้องส่องด้านหน้าด้านหลังให้ดูเลยนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะ ต่อไปรายการที่สิบสองนะคะ องค์นี้รายการที่สิบสองนะคะ ส่องให้ดูกันใกล้ๆเลยนะคะ ส่องให้ดูกันใกล้ๆเลยนะคะ องค์นี้รายการที่สิบสองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสองนะคะ องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสามนะคะ เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสามนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสามนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็น เป็นรูปเรือแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นรูปเรือแบบนี้นะคะ องค์นี้รายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นพระสมเด็จแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะส่องให้ดูผิวกันใกล้ๆนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสี่นะคะ องค์นี้รายการที่สิบสี่นะคะ วันนี้มีพระสมเด็จมาทั้งหมดยี่สิบรายการเลยนะพี่ ดูกันให้ถูกใจ ดูกันให้ชอบใจนะคะ มียี่สิบรายการมาแบ่งปันให้เลือกให้ชมเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สิบห้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบห้านะคะ เดี๋ยวน้องส่องให้ดูกันใกล้ๆนะคะ องค์นี้รายการที่สิบห้า แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ รายการที่สิบห้านะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ ต่อไปรายการที่สิบหกนะคะ องค์นี้เป็นพระนาคปกแบบนี้นะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งเป็นหลวงพ่อยืนแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อยืนแบบนี้นะคะ องค์นี้เป็นพระหลวงปู่ศิลานะคะ องค์นี้เป็นพระหลวงปู่ศิลานะคะ ด้านหน้าเป็นนาคปกแบบนี้นะคะ ด้านหน้าเป็นนาคปกแบบนี้นะคะ องค์นี้สองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบหกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเนื้อสมเด็จสีดำแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ มีรูปภาพหลวงปู่ศิลาแบบนี้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ เดี๋ยวน้องส่องให้ดูหน้าพระกันนะคะ น้องส่องให้ดูหน้าพระกันนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อสีดำแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ องค์นี้รายการที่สิบเจ็ดนะคะ สองร้อยห้าสิบบาท ต่อไปรายการที่สิบแปดนะคะ เป็นสมเด็จหลวงปู่ศิลาเหมือนกันนะคะ ด้านหลังองค์นี้นะคะ จะเป็นยันเหนือดวงนะคะ ด้านหลังองค์นี้จะเป็นยันเหนือดวงนะคะ แล้วก็เขียนชื่อหลวงปู่มหาศิลามาแบบนี้นะคะ เขียนหลวงปู่มหาศิลามาแบบนี้นะคะ ด้านหน้า ด้านหน้าเป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะคะ ชอบเนื้อไหนถูกใจเนื้อไหนนะคะ ดูไว้ให้ดีๆนะคะพี่ อ่า ตำหนิแต่ละองค์มีไม่เหมือนกันนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเก้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเก้านะคะ องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทเท่ากันเลยนะคะ องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทเท่ากันเลยนะคะ องค์นี้รายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นพระสมเด็จแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องส่องให้ดูเนื้อผิวกันนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ จะมีความเก่าความกุนะคะ ของเนื้อผิวท่านนะคะ ให้ลองดูลองชมนะคะ ลองดูลองชมให้ชอบใจถูกใจกันนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เนื้อสมพระสมเด็จแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ยี่สิบ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญนารายจักรนะคะ เป็นเหรียญนารายจักรนะคะ องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ องค์นี้องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ผิวสีรุ้งแบบนี้เลยนะคะ ผิวสีรุ้งแบบนี้เลยนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสอง องค์นี้รายการที่ยี่สิบสอง เป็นรุ่นพันพันล้านนะคะ ราคาองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ราคาองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นเมตตานะคะ องค์นี้เป็นรุ่นเมตตานะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ มีต่อโค้ดมีรอยจานมานะคะ องค์นี้นะน้องเปิดแบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ พร้อมกรอบเลยนะ องค์นี้ได้ไปพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ยี่สิบสาม ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ หน้าหลวงพ่อคมชัดแบบนี้เลยนะคะ หน้าหลวงพ่อคมชัดแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นไก่แบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นไก่แบบนี้นะคะ เขียนว่าหลวงพ่อรวยนะ เขียนว่าหลวงพ่อรวยนะคะ เป็นกฐินปีห้าสี่นะคะ วัดตะโกอยุธยานะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นหลวงพ่อปานนั่งไก่แบบนี้นะคะ เป็นหลวงหลวงพ่อปานนั่งไก่แบบนี้นะคะ น้องส่องให้ดูนะคะ น้องส่องให้ดูกันใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะ องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ เป็นพระคุณแผนเนื้อเก่าๆแบบนี้นะคะ เป็นพระคุณแผนเนื้อเก่าๆแบบนี้นะคะ ด้านหลังมีรอยแตกมาแบบนี้นะคะ แตกรายงานมาแบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะ ราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ องค์นี้ราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ลองดูผิวได้เลยนะคะพี่ ลองดูผิวดูเนื้อได้เลยนะคะ องค์นี้เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบหกนะคะ ยี่สิบหก ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดเป็นสิงห์แบบนี้เลยนะ เป็นสิงห์ สิงห์หรือเสือองค์นี้นะคะ หลวงพ่อเปิ่นนะคะ องค์นี้เป็นของหลวงพ่อเปิ่นนะคะ ด้านใต้ฐานนะ ด้านใต้ฐานมีรอยอักขระมาแบบนี้นะคะ หลวงพ่อเปิ่นนะคะ เป็นสิงห์หลวงพ่อเปิ่นแบบนี้นะคะ องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ รายการนี้น้องเปิดที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ รายการที่สิบเจ็ด ต่อไปรายการที่สิบแปดนะคะ เป็นพระลีลาม้วนนะคะ เป็นพระลีลาม้วนมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวน้องลองส่องให้ดู น้องลองส่องให้ดูกันใกล้ๆนะคะ เป็นพระลีลานะคะ เป็นพระลีลาม้วนมาแบบนี้นะคะนี่ ไม่ค่อยได้เห็นนะคะพี่แบบนี้ แบบนี้ไม่ค่อยมีให้เห็นนะคะ แปลกๆแบบนี้นะ องค์นี้นะคะ น้องเปิดราคาแบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นรายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะคะ เป็นพระพุทธรูป เป็นพระพุทธรูปแบบนี้นะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ยี่สิบเก้านะ องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ สามสิบ ต่อไปรายการที่สามสิบนะคะ เป็นรูปหล่อโบราณนะคะ หลวงพ่อทบนะคะ เป็นเหรียญรูป เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะ องค์นี้นะคะ ด้านใต้ฐานนะคะ มีเขียนเลขโค้ดหรือว่าต่ออายุท่านนะคะ เก้าสิบสี่ มาแบบนี้นะคะ หลวงพ่อทบนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นพระกิ่ง เป็นพระกิ่งด้านใต้ฐานอุดมาแบบนี้นะคะ อุดกิ่งใต้ฐานมาแบบนี้นะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ด ต่อไปรายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ รายการที่สามสิบสององค์นี้เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ ด้านหลังเนี่ยมีความเก่านะคะ มีคราบความเก่า คราบความเขียวแบบนี้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นหลวงพ่อปานนั่งอยู่บนไก่แบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อเก่าๆดำๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อเก่าๆดำๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สามสิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะคะ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อพ่อเงินนะคะ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินแบบนี้นะคะ น้องส่องให้ดูให้เห็นกันใกล้ๆทุกจุดเลยนะ องค์นี้นะคะ รายการสามสิบสี่นะ สองร้อยห้าสิบบาททุกรายการนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบห้านะคะ เป็น เป็นพระเนื้อชินมาแบบนี้นะคะ เป็นพระเนื้อชินมาแบบนี้นะคะ คล้ายๆพระพุทธชินราชนะ ลองดูลองชมกันนะคะ องค์นี้นะ ด้านหลังนะ คล้ายๆนะคะ ทรงคล้ายๆกันเลยนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบห้านะ ต่อไปรายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นครูบาบุญชุ่มนะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นครูบาบุญชุ่มนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นเหมือนเจ้าแม่กวนอิมนะคะ เขียนว่ามูลนิธิดอยเวียงแก้วนะคะ รุ่นหนึ่งนะคะ องค์นี้เป็นรุ่นหนึ่งนะคะ เป็นหน้าครูบาบุญชุ่มนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบหกนะคะ ครูบาบุญชุ่มรายการที่สิบนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบห้า อันนี้สิบหก อันนี้สิบเจ็ดนะคะ หลวงพ่อเงินองค์นี้รายการที่สิบเจ็ดนะคะ สิบแปด เป็นพระเก่าๆแบบนี้นะคะ เป็นพระเนื้อดินเก่าๆแบบนี้นะคะ องค์นี้นะ ไม่ทราบที่นะคะ ลองดูลองชมกันได้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สิบแปดนะคะ สามสิบแปดนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เหมือนปิดตาหลวงพ่อแก้วเลยนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สามสิบเก้า ต่อไปรายการที่สี่สิบนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้นะคะ น้องเปิดราคาที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ จมูกโด่งๆคมๆไม่มีตำหนิแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นใต้ฐานนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ โอรายการที่สี่สิบนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ ด้านหลัง อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ สี่สิบสองเป็นพระกิ่งนะคะ สี่สิบสาม รุ่นสามบารมีนะคะ มีกิ่งอยู่ด้านในด้วยนะคะ เขย่าเลยได้ยินเสียงเลยองค์นี้ รายการที่สี่สิบสี่นะคะ องค์นี้เหมือนเป็นพระคงลำพูนนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สี่สิบสี่นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบห้านะ เป็นพระผงสุพรรณนะคะ รายการที่สี่สิบห้านะคะ เป็นพระผงสุพรรณนะคะ สี่สิบหกนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ นั่งอยู่รอบบัวแบบนี้นะคะ มีคราบสีแดงมาด้วยนะคะ เหรียญนี้นะคะ เก็บจนเป็นคราบสีแดงๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นแหวนหลวงพ่อเพชรนะคะ เป็นแหวนหลวงพ่อเพชรนะคะ ด้านใต้ใต้ท้องวง ใต้ท้องวงนะคะ มีเขียนวัดท่าหลวงมาด้วยนะคะ พิจิตรนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบแปดนะคะ สี่สิบแปดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านแบบนี้เลยนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านแบบนี้เลยนะคะ ด้านใต้ฐานอุดมวลสารมาด้วยนะคะ ด้านใต้ฐานมีอุดมวลสารมาด้วยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบแปดนะคะ น้องเปิดราคาที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเก้านะคะ สี่สิบเก้านะคะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ รายการที่ห้าสิบ ยังไงก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ก็จะหาพระบ้านๆพระสวยๆมาแบ่งปันให้กับพี่ๆเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ